เพิ่นให้เพิ่นให้อาหารไอ้
ตัวตัวนั้น ตัวนี้ ตัวนี้ตี
ให้อาหารไก่เนาะค่ะเนาะ เพิ่นได้ปวกมาพี่น้อง ให้อาหารไก่ค่ะ เพิ่นเอาไว้ให้ลูกมันพู้นนะ ลูกน้อยพี่น้อง
แต่ว่าตัวตัวมันคือฮะ
พาพี่พาน้องมาชมนะคะ บ้านสวนค่ะพี่น้องค่ะ บ้านสวนค่ะ อีพ่อ ให้ให้ให้อาหารไก่พี่น้อง
เอาเรื่องยึดนี่กันดี
ให้อาหารไก่พี่น้อง เบิ่งแต่ละพี่น้อง
เอาเรื่องนู้นจ้ะเรื่องนู้นจ้ะ
เจ้าของเพิ่นจับได้สบายเลยเด้อพี่น้อง อ่า โอ้ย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  เจ้าของเพิ่นนั่งเฝ้าเลยเด้อพี่น้อง นั่งเฝ้าไก่เพิ่น นี่แหละพี่น้อง อยู่บ้านสวนนะคะ มาให้อาหารไก่ค่ะทุกคน ไก่เพิ่นก็งามงามพี่น้อง มีแต่ตัวงามงาม
เขาไปทานจะจ่ายเหตุอีก
เบิ่งตัวน้อยพี่น้อง ตัวน้อยก็มีพี่น้องค่ะ
ให้ว่าเปิดอีกที
ใบยะค่ำบ่มีบ่
ไม่มีหรอก ไอ้มัน
นี่ค่ะ
ของอะไรง่ายเขาของตกง่ายเขาก็เอาของลงหลาย ไม่รู้
มีแต่ตัวงามๆพี่น้องเบิ่ง
บนจับแล้วของนะคือว่าเหรอผล
มีแต่ตัวงามๆ มีแต่ตัวงามๆพี่น้อง นี่พี่น้อง มันก็พาลูกมันจิกกิน เขาบ่ย้านพี่น้องเจ้าของ กินเฉยพี่น้อง
อืม
อืม